นี่คือฟุตบาทเนาะพี่น้องเนาะนี่คือฟุตบาท อยู่ในประเทศไทยนะพี่น้องต้นไม้ทุกคนเห็นบ่เนาะต้นไม้เนี่ยเต็มไปหมดเนาะแต่อยู่ในทางถนนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมไม่มีเศษใบไม้เลยเนาะ สังเกตได้ว่า ต้นไม้เนี่ยเต็มไปหมดเนาะแต่ไม่มีเนาะไม่มีเศษใบไม้นี่คือความสะอาดเนาะประเทศไทยเป็นประเทศที่รักความสะอาดเนาะ คือถ้าหากว่า พื้นที่พื้นที่ไหนสกปรกนั่นคือไม่ใช่ประเทศไทยนะนั่นคือ ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ ถ้าอยู่ในประเทศไทยคือ มีต้นไม้ พี่น้องแต่ไม่มีใบไม้นะใบไม้เต็มนะแต่ตรงพื้นเนาะไม่มีใบไม้นี่คือประเทศไทยพี่น้องบ่ยอดแบบว่า เห็นเนาะพี่น้องบ่ยอดชื่นชม นี่คือ ฟุตบาทเนาะ ปูกะโลพี่น้องเนาะฟุตบาทประเทศไทยปูกะโลหรือว่า หินอ่อนนั่นเองเนาะ ปูด้วยหินอ่อนนี่คือประเทศไทยเขาเน้นสร้างพี่น้อง เน้นพัฒนาจริงๆนะนี่พี่น้อง นี่คือความสวยงาม บ่าวยอดเว้าได้เลยพี่น้องบ่าวยอดเว้าได้เลยว่า ถ้าหากว่าบ่าวยอดบ่มาประเทศไทยเนาะบ่ได้มาอยู่ในประเทศไทยบ่าวยอดบ่ได้เห็นได้พี่น้องเด้เนาะ บ่ได้สัมผัสเด้ถนนที่สวยงามแบบนี้เนาะถนนที่สวยงามแบบนี้บ่าวยอดจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสเลยเนาะ แต่พอบ่าวยอดมาอยู่ในประเทศไทยพี่น้องได้เห็นสิ่งสวยงามแบบนี้เนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่คือถนนในประเทศไทยนะเนาะถนนในประเทศไทย บ่าวยอดจะเว้ากับตัวเองเสมอว่าขอบคุณเนาะ ขอบคุณประเทศไทยที่ให้บ่าวยอดได้มาเห็นถนนที่สวยงามขนาดนี้เนาะ ต้นไม้เต็มนะพี่น้องเนาะใบไม้แทบจะไม่มีเลยนะ ตอนนี้บ่าวยอดกำลังจะเดินทางไปหาบ่าวสมหมายนะ ช่วงเย็นๆ ว้าวนี่ฟุตบาทประเทศไทยเนาะ สวยงามเนาะกูกว่าเพื่อนพื้นพื้นบ้านบ้านบ่าวยอดอีกเนาะพี่น้องเนาะพื้นเฮือนบ่าวยอดยังบ่งามแบบนี้นะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องเนาะ เห็นบ่เห็นบ่ คือเป็นหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะเป็นคือที่ได้สัมผัสเนาะจากคนลาวพี่น้องที่บ่เคยเห็นเนาะบ่ได้เคยเห็นสิ่งที่สวยงามแบบนี้พอมาได้สัมผัสก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเป็นน่าตกใจน่าอัศจรรย์ใจคนเดินเนาะปกติคือเทคอนกรีตแล้วก็จบเนาะเป็นเนาะแต่ปูด้วยหินอ่อนด้วยปูด้วยหินอ่อนเขาเน้นสร้างเน้นพัฒนาจริงๆนะพี่น้องเน้นสร้างเน้นพัฒนาจริงๆนี่คือประเทศไทยพี่น้องพอผมอยากให้ดูนะพี่น้องเนาะบอยอดอยากให้ดูความสะอาดอยากให้เบิ่งความสะอาดพี่น้องฟุตบาทในประเทศไทยอันนี้บอยอดบ่ได้ตัดต่อนะพี่น้องก็จะลงแบบเรียวๆเลยเนาะจากหนุ่มลาวเนาะคนที่ห่างไกลความเจริญเนาะพี่น้องพอมาได้เห็นความเจริญความสวยงามแบบนี้บ่าวยอดก็เว้าได้เลยว่าพี่น้องอีพ่ออีแม่ให้มาเบิ่งซอยบ่าวยอดแน่เนาะให้มาเบิ่งซอยบ่าวยอดแน่พี่น้องเพื่อจะมีความสุขคือบ่าวยอดนะบ่าวยอดก็เว้าได้เลยนะเพื่อแบบว่าเป็นบุญหูบุญตาบ่าวยอดที่ได้มาสัมผัสเนาะที่ได้มาสัมผัสความสวยงามเนาะเจริญยังบ่พอพี่น้องต้องเน้นความสะอาดเนาะถ้าอยู่ในประเทศไทยคือต้องเน้นความสะอาดด้วยนะโอ้เย็นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวยอดผ่านหน้าเซเว่นพี่น้องเพิ่นเปิดประตูก็เย็นมากโอ้พี่น้องโอ้เนาะเพิ่นมีระบายสีเนาะโอ้พี่น้องนี่คือหัวดับหัวจ่ายน้ำดับเพลิงนะพี่น้องเนาะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินพี่น้องมีไฟไหม้เนาะนี่พี่น้องบ่ต้องไปเอาน้ำอยู่คลองพี่น้องเนาะมีน้ำให้ใช้เนาะนี่แหละคือความเจริญพี่น้องเห็นได้ถึงความเจริญความพัฒนานะเขาจะทำแบบนี้นะพี่น้องเขาจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาทุกพื้นที่เนาะไม่ว่าจะอยู่เขตปริมณฑลหรือว่ากรุงเทพมหานครก็จะมีสิ่งนี้เนาะคือเขาจะให้มีทุกจุดเนาะเพื่อสบายเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือประเทศไทยพี่น้องถนนฟุตบาทปูด้วยไอ้ พื้นคอนกรีตนะพี่น้องเนาะไอ้ปูด้วยหินอ่อนเนาะ ปูด้วยหินอ่อน มาดูความสะอาดนะพี่น้องเนาะความสะอาดนี่พี่น้อง จนแบบว่าเหลื่อมเนาะพี่น้องเนาะ มีเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดตลอดเนาะพี่น้องเนาะถือว่าทุกวันต้องมี คนมาทำความสะอาด สะอาดกว่าพื้นบ้านบ้านบ่าวยอดอีกเนาะคือเฮือนบ่าวยอดนี่ยังบ่สะอาดปานนี้เพราะว่าบ้านเฮือนบ่าวยอดยังบ่ทันได้ติดหินอ่อนพี่น้องเพราะท่านได้มีเงินเนาะแต่ว่าประเทศไทยเพิ่นเอามาติดถนนพี่น้องความรวยของเพิ่น ฟุตบาทประเทศไทยเนาะถ้าอีกต่อไปคงจะ ปูด้วยทองคำแน่นอน พี่น้องว้าว นี่คือประเทศไทยพี่น้อง เขาเน้นสร้างเน้นพัฒนาจริงๆนะ นี่คือฟุตบาทนะพี่น้อง บ่แม่นพื้นบ้านเด้อพี่น้องเด้อนี่คือฟุตบาท เห็นบ่พี่น้องเนาะ สิ่งที่เห็นเนาะสิ่งที่นำเสนอแม่นความจริง ที่ บ่ยอดเองเนาะก็ บ่ฮู้ดอกว่าถ้าหากว่าอยู่บ้านเนาะ จะมีโอกาสได้เห็นแบบนี้บ่ได้เห็นความเจริญแบบนี้บ่เนาะ แต่ตอนนี้บ่ยอดอยู่ในประเทศไทยเนาะ อยู่ในประเทศไทยได้สัมผัสแล้วพี่น้องได้สัมผัสแล้วสิ่งที่สวยงามเนาะสิ่งที่ประทับใจ ก็นำเสนอออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ นำเสนอออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน พี่น้อง ว้าวนี่คือถนนนะพี่น้องเนาะ ถนนเขตไอ ชุมชนเนาะ เชื่อมต่อหมู่บ้านเนาะแต่ละซอยแต่ละซอย และสิ่งที่สำคัญนะนี่ไม่ใช่พื้นบ้านนะพี่น้อง นี่คือ ไอ้นั่นนะพี่น้องเลย นี่คือความสวยงามของประเทศไทยนะพี่น้อง ว้าว สุดยอดพี่น้องสุดยอดเนาะ ว้าวพี่น้องเห็นบ่ ความสวยงามพี่น้องของถนนเนาะ บ่พี่น้องเนาะ ทางนั้นก็จะมีฟุตบาทด้วยกันเนาะมีเหล็กกั้นเพราะว่าเป็นคลองพี่น้อง ทางนั้นก็จะเป็นคลองเนาะ อยากให้ทุกคนได้มาติดตามรับชมเนาะ ได้มาติดตามรับชมเพื่อเป็นบุญหูบุญตาพี่น้อง เพื่อได้มาเห็นบุญหูบุญตาเนาะ ให้พี่น้องได้มาชมนะพี่น้องเนาะ นี่คือความสวยงามนี่คือความสุดยอดของประเทศไทยนะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้เนาะบ่ยอดกับสีขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ